ไม่มีเชือก
อันนี้ผมจะมา แกะของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับที่อยู่ตรงนี้ที่มัน มันเป็นของขวัญแล้วก็ มาแลกเงิน
เปิดประตูอ่ะ
เปิดที่ไหน
อ๋อ
มันมีแสง
พยายาม พยายามมันเข้างานเลย
ฝากเออไลค์กดแชร์ด้วยนะครับร้านบอกน้ำหอมหมดแล้ว ห้าแปรงฟันเด้อปะนะ ต้องกินก่อนค่อยแปรง คือจริงๆ อันนี้ผมไม่ค่อยกินนะครับ มันคือขนมผู้เฒ่านะ
แต่
จะมาจากครีม เราทำนี่ไปอาบน้ำนอกจากผม ก็ประมาณ เนี่ยผมอาบน้ำเนี่ยพระอาบเลยผมขึ้น หลังละ
จะว่าอาบน้ำให้มันขึ้นนี่
อีหลี
อืมเชื่อว่าว่าอ้ายนอนบาดแรกอะบ่ได้เสื้อหนานอนเลย แล้วมันเนี่ย ตื่นขึ้นไปตากผ้าบางเจ็ดโมงครึ่ง ตื่นขึ้นไปตากผ้าบางเจ็ดโมงครึ่งก็เลยเออ เช็ดหน้าจะข้าวดีกว่า
เอาผมจะมาเปิดแล้วนะครับ สี่ร้อยสามสิบห้า คนแล้วนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่า
ของใคร
ของใครนะครับ เป็นกล่องนี้
แต่รู้แต่ว่าผมกินแล้ว ไม่มีชื่อ คุกกี้คุกกี้ อันเดียวกัน
ไอ้คุกกี้นะครับ น้ำตาลหกสิบนะครับ โซเดียมแปดสิบห้า แต่พลังงานเยอะมากเลยพันห้า อันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขนมจากของพี่ ในบ้าน ติ๊กต็อก ขอบคุณนะครับ เอา เดี๋ยวมาจำกัดเบอร์ส้มบางชวนเอียง
มันว่าขายของเลย
จาก <laughs> เพิ่มสินค้าในตะกร้า มันไหนเพิ่มอ่ะ
น้องคิดว่าเขาขายของ
เอาเพิ่มก็เพิ่มเอา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เพิ่มน้ำหอมขายของเด้
อืม <laughs> ยาสีฟันก็สิเบิดแล้ว อ้าวโปรน้ำหอมเพิ่นเอาออกแล้วตอนนี้ อ้อก็เลยลด เหตุผลการเปิดเผยมันจำภายนอก
โอ้ปวดหลัง
การตลาดแบบชำระ อันโยนกล่องให้แหน่ครับผู้ใดก็ได้ TikTok สร้างกล่องสมบัติแล้วพะนะ เก็บห้าคะแนนโหวต
อืม
อันนี้น่าจะเป็นของเมื่อคืนครับ เตล่ามันมีดอกไม้สองดอกนะครับ ของพี่อะไรไม่รู้แต่ว่าพี่เขาให้มาตั้งแต่เมื่อคืน สองร้อยเก้าสิบเขาพี่เขาเอาโปรออกแล้วครับอันนี้ไม่มีชื่อเหมือนกันนะครับไม่เหมือนกับดิงอ่ะอันนี้ผมจะเก็บไปละเป็นแก้วเก็บความเย็นนะครับสตีฟจากคนเมืองหกร้อยอ่ะ
เหลือสองร้อย
เหลือสี่ร้อยอีสีม่วงเอา <laughs> คือเป็นอันนี้ <laughs> เดี๋ยวตรงปกวะนี่ <laughs> ตรงปกวะนี่
เอามันซูมข้างขางไงเห็นว่าข้างขาง
เออแต่ว่ามันบ่มีอันนั้นมันบ่มีสตีทไหมแต่ข้างๆของมันมีสตีท หวานแห้ง ใช่ครับไปตลาดครับพรุ่งนี้โคราช ขอบคุณแม่ติ๋วแม่พิมพ์แล้วก็แม่พิมพ์ออสเตรเลียนะครับที่ support ดอก เอ้ยดอกไม้ป่ะนะ ดอกไม้และจัดสถานที่นะครับ ใจฮอดเหมือนกันสิแล้ววันนี้นะครับนี่ เอาไปขายต่อว่าขายหรอกเอาไว้เนี่ยแหละ ตั้งไว้หน้าบันได ย่างคนขึ้นมาก็ ยังตื่น แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นเค้กเงินนะครับจาก บ้านแม่โบรากับแม่จินนะครับ เปิดไฟได้พอป่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นนะ ใบกระดาษน่าจะหาย ให้ทีมเป็นคนถือมา อันต่อไปนะครับ แม่ผู้เวเดหมูหยองแม่ แม่ป้อมแม่น้อยกับแม่ระดานะครับ นี่ ข้อจำกัดมันหายแล้วแต่คนก็จะเพิ่ม เขาเอิ้นหยังเกาะ
โรบินสัน
เออโรบินสัน อันนี้เป็นเสื้อนะครับเป็นของ เอียงก็เขาเอิ้นเอียงก็
โก เดี๋ยว บริโกอะไรวะ
เพียงว่า ที่เขาฮินใส่กันนะแม่
ใส่มันอีก
เขาว่ากินอันนี้แน่ๆเลย กินบูดๆอะ บอดี้โก
อืม
บอดี้โก
บริโก ไอ้เอาจักรยานขึ้นมาปะ
บอดี้โก
ได้ยกจักรยานขึ้นมาได้ มันตกนี่ดี
นี่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างที่มันเป็นของเล่นนะครับ ที่มันเป็นของเล่นพูดได้ นี่สวยมากเลยขอบคุณนะครับ เก็บไปซักแบบนี้ อ๋ออ๋อ อันนี้เป็นของพี่โฟกัสนะครับ พี่โฟกัสซื้อมาให้น่าจะเป็นแชมเปญเพราะผมเปิดดูแล้ว นี่ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นมาลัยเมื่อคืนนะครับผม หรือว่าเอาคืนมาอีหลีเถอะ
ขึ้นมาแล้วเนาะ ได้เวลา
มีคนหนึ่งร้อยเก้ากำลังดูอยู่แบบ ก็มีส่วนกับไลฟ์
มันโทรมาอีก
อันนี้เป็นของพี่ พี่ลูกเกดนะครับเอาให้เมื่อคืนนะครับ ตุ๊กตาเทาๆนะครับ ขอบคุณนะครับ เมื่อคืนก็จะมีพี่ลูกเกดนะครับ แล้วก็ มีแม่อุดมนะครับรามอินทรา แม่น้อยลำปาง แม่ยาดาด้อมแมวเป้า ต้าวหยอง Official แล้วก็แม่สมคิด พุ่มวัดนะครับ แล้วก็แม่ป้อมนะครับนี่ อะไรมาคืนนะครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของครูบอลนะครับ เป็นน้ำหอมนะครับ ที่ผมเคยใช้แต่อันก่อนแหละแต่ว่า ไม่เอาให้ดูหรอก
เพราะ ที่มา คิดบ่ออกว่ะ ไทบ้านในซีรีส์
อันนี้มันไม่ซื้อ น่าจะ อ๋อ ของของชุ่มเจ้า <laughs> ของไอ้กุ้ง ขอบคุณพี่กุ้งนะครับทุกคนน่าจะเห็นเสื้อโค้ดพี่กุ้งแล้วแหละ
อืม
นี่หมวกเต้าอยู่ดี เออหมวกหมวกเต้าวันนั้นหมวกกบ
หมวกกบ ใส่เสื้อนำ
บอ อันนี้เป็นของพี่หนุ่ยนะครับพี่หนุ่ยทำมาแจกอันนี้น่าจะเป็น อะไรติดอัน อย่างก็กระเป๋า
ใช่ บ่ได้เอา ต้าวหยอง
อ๋อ สีเรืองแสงพะนะ แต่ว่าอัน แมงมุมมันเรืองแสงเด้อใส่ไปแล้วอ่ะ อันนี้เป็นเสื้อแมงมุมนะครับ ของของเซ็นทรัล อ๋อนี่ดี สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องเต้าพี่น้ำฟ้า เสื้อของพี่ ไซส์ L เสื้อสองตัวนะครับ ขอบคุณนะครับ คืนนี้เล่นที่ไหนครับเผื่อเข้ามาค่ะ อยู่ขอนแก่นครับ นั่นอย่างวะ